ไม่แสดงก็ได้ งานที่ต้องติดตั้งกับพื้นที่ศิลปินจะมาติดตั้ง เราจะเดินดูแต่ละด้านเนี่ยรวมแท่นฐานอยู่ที่ สอง เมตร รวม
บอกว่าเสียงข้างมากจะชี้ขาดใน
รางวัล หนึ่งแสน บาท เหรียญเข้าร่วมแสดง ร่วมแสดงจะเป็นรอบแรกสนุนเนี่ยกรรมการอาจจะพิจารณาไว้ประมาณที่คัดเลือก
ก็ไม่เอ่อ ที่อันนี้ผมขออนุญาตให้คณะกรรมการพิจารณาก่อน
จะจัดแสดงที่นี่ ดังนั้นพื้นที่เนี่ยก็อย่างที่อาจารย์เห็นคือจะใหญ่จะเป็นศูนย์ศิลป์นะคะ ร่วมแสดงค่ะ การตกแล้ว
พิจารณารางวัลครับ เข้าปิด
ไปรักเพื่อนสาวค่ะ ผ่านคู่ค่ะ
คะแนนถ้าศูนย์มาถึงประมาณ ร่วมแสดงครับ
รางวัลใหญ่เนี่ยมีความสะดุดตาตั้งแต่แรกแล้วว่าชิ้นนี้ ทางเทคนิค ก็ดูจะไม่ ไม่ซ้ำกับใคร รูปแบบก็มีแบบเฉพาะ แล้วพอตอนที่นำมาคัดเรียงกัน ให้เห็นจุดเด่นเนี่ยจะเห็นว่างานของเขาเนี่ย รูปแบบเนี่ยจะ กระโดดออกมาจากของคนอื่นชัดเจนนะคะโดยความรู้สึกที่สัมผัสแต่แรกเนี่ย มีความชอบตรงที่ว่างานเขามีความดิบ นะคะอย่างงานส่วนใหญ่จะเห็นว่าจะมีความประณีตบรรจงหรือว่าใส่ทักษะลงไป แต่แต่ไม่ใช่ว่าเราปฏิเสธเรื่องทักษะนะคะแต่เผอิญชิ้นนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นงานที่มีความดิบในตัวเองแล้วก็โดยที่ตอนที่ยังไม่ได้ฟังคอนเซปต์ของ ศิลปินท่านนี้นะคะ ก็ เห็นความ มิสติกแล้วก็เห็นเรื่องของ ดวงวิญญาณเห็นเรื่องของความตายอยู่ในนั้น ขณะเดียวกันก็มี การแฝงถึง หลักพุทธธรรมลงไปในนั้นด้วย แล้วก็ชอบใจในเรื่องของการที่เขา ปูพื้นงานเป็นสีดำ ซึ่งมันเป็นอนันตการนะมันไม่สิ้นสุด แล้วก็มีการใช้ดินสีดินแท้ๆที่ไม่มีการย้อมมีการ ผสมสีใดทั้งสิ้นเลยนะ แล้วก็ชอบใจการที่เขา ใช้เส้น drawing ซึ่งเหมือนกับ นึกถึงเหมือนกับเป็น เหมือนพระพระแก่ๆที่พระที่ชราภาพแล้วอาจจะเขียนเส้นบนไม่รู้อักขระหรือว่าบนกระดานอะไรก็แล้วแต่นะฮะนึกถึงกระดานชนวนสมัยสมัยเด็กๆนะเป็นเหมือนเหมือนกับเป็นกระดานชนวนสมัยก่อนเราก็เขียนเส้นลงไปด้วยด้วยช็อกอะไรก็แล้วแต่ เส้นเหล่านั้นเนี่ยมันก็พร้อมที่จะเลือนหายไป แล้วการที่เขาใช้เทคนิคในการที่รูปน้ำหนักบางตอนเนี่ยทำให้นึกถึงสิ่งที่มัน มันมีอยู่แล้วก็เลือนหายไปขณะเดียวกันในโดยส่วนรวมองค์ประกอบภาพเนี่ย เราก็ได้เกิดจินตนาการความคิด ที่ย้อนไปถึง เรื่องของหลักพุทธธรรมความมีอยู่ความไม่มีอยู่ สิ่งที่เคยมี ให้เราเห็นบัดนี้ก็ไม่เห็นแล้วหรือพร้อมที่จะเลือนหายไปนะคะอันนี้ก็มีมีมิติตรงความหมายนามธรรมตรงนี้ด้วยก็คิดว่า พวกเรากรรมการทุกท่านก็ทำหน้าที่ เรียกว่า คัดสรรเห็นเพชรเม็ดนี้นะเพชรดิบๆไม่ใช่เพชรเจียนไหนก็ดีใจที่คนรุ่นใหม่ สามารถที่จะสร้างอัตลักษณ์ในตัวงานเขาโดยที่ เขามีพื้นฐานคตินิยม พื้นเพเขาเองนะคะโดยที่ไม่ต้องไปสนใจประดิษฐ์ประดอยอะไรเป็นเรื่องสวยงาม นี่นี่คือของแท้ในใจเขาจริงๆก็อยากให้ศิลปินทุกคนเนี่ยก็ รักษาตรงนี้ไว้ ก็มันอาจจะไม่ต้องคงรูปนี้ตลอดไปชีวิตเปลี่ยนไปงานก็ต้องเปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนตามเป็นสัจจะณปัจจุบันของเขาอ่ะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ คิดว่าเป็นคุณค่าของการของผลงานที่จะสื่อสารให้ผู้ผู้ชมรับได้
สำหรับปีนี้วันนี้นะครับก็มีผลงานที่ มีคุณภาพพอจะได้รางวัลเนี่ยอยู่ตามจำนวนพอสมควรซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีผลงานปีนี้รู้สึกจะน้อยไปนิดนึงนะฮะอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้ ผลงานจำนวนน้อยน้อยไปนิดแต่คุณภาพของผลงานเนี่ยโดยรวมก็ยังอยู่ในคุณภาพเดียวกันกับปีที่แล้วแต่ปีที่แล้วเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรมีอะไรที่เด่นๆพุ่งขึ้นมานะฮะปีนี้ค่อนข้างจะเรียบๆนิดนึงแต่ว่าในเรียบๆนั้นมันก็มีคุณภาพชัดเจนในตัวของมันเองนะครับ แต่อีกอันนึงซึ่งน่าสนใจกับงานปีนี้เนี่ยที่ได้รางวัลเข้ามาเนี่ย ค่อนข้างมีอะไรแปลกใหม่บางชิ้นเนี่ยสำหรับปีนี้ แปลกใหม่กว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำโดยเฉพาะชิ้นที่ได้เหรียญทองนะฮะคือ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นกันมาก่อนนะครับมีความ ค่อนข้างน่าสนใจในเรื่องของวิธีการนำเสนอซึ่งซึ่งน่าจะเป็นจุด ที่ทำให้นักศึกษาศิลปะมองเห็นเทรนด์ใหม่ๆในการที่จะทำงานขึ้นมานะฮะเพราะว่างานปีนี้ค่อนข้างมีบุคลิกบางอย่างซึ่งแปลกออกไปซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากผลงานรองๆลงมาเนี่ย ก็ค่อนข้างคุณภาพก็ดีนะฮะไม่ไม่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าปีที่แล้วเลยนะครับสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือลักษณะเนื้อหาทางสังคมนะครับรู้สึกว่าเด็กตอนนี้เขามีประเด็นที่อยากจะพูดเขามีเมสเสจที่อยากจะพูดไม่ว่าจะเป็นเหตุบ้านการเมืองหรือว่าสถานการณ์ของเรื่องเพศสภาพเรื่องการต่อสู้เพื่อสิทธิหรือความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับรู้สึกมีเรื่องแบบนี้เข้ามาเยอะขึ้นการตั้งคำถามกับสภาวะทางสังคมต่างๆความเชื่อทางศาสนา ระบบทุนนิยมหรือแม้แต่สังคมการเมืองเนี่ยรู้สึกว่าปีนี้เด็กค่อนข้างมีความอะไรอะใส่ใจแล้วก็ให้ความสนใจมากจากเดิมซึ่งอาจจะเป็นเป็นแค่เรื่องส่วนตัวสนุกสนุกอะไรเงี้ยซึ่งในปีนี้เราจะเห็น พูดง่ายๆคือเราจะเห็นประเด็นทางสังคมที่ค่อนข้างเยอะและก็แน่นนะครับซึ่งนี่เป็นจุดที่ดีของปีนี้เหมือนกัน
ตัวศิลปินรุ่นเยาว์ถ้ามีโอกาสได้ดูได้ดู มากๆได้ดูมากๆอย่างเช่นเขาไม่ใช่ผู้ส่งประกวดเพียงแต่เขาต้องเปลี่ยนไปเป็นผู้ชม คือผมคิดว่าบทบาทของผู้ชม กับผู้ผลิตเนี่ยมันควรจะเป็นคนคนเดียวกันด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะตั้งตัวเป็นผู้ผลิตอย่างเดียวไม่ได้ เขาต้องเป็นผู้ชมที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเขาเป็นผู้ชมที่ดีเขาก็จะพัฒนา ความรู้ที่มันเกิดจากการชม ข้อจำกัดที่เขามีข้อได้เปรียบที่เขามีพัฒนางานตัวเองได้ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ไม่ได้ออกไปชมเลยนั่งลงแล้วก็สร้างงานอย่างเดียว ผมคิดว่ามันก็จะแคบลงไปเรื่อยๆและผมคิดว่าปัญหาส่วนใหญ่ของผู้ผลิตหรือศิลปินผู้สร้างสรรค์ก็จะมีข้อจำกัดคือ ไม่สนใจที่จะเป็นผู้ชมผมคิดว่าตรงนี้แหละเป็นจุด จุดที่ผมอยากให้คำแนะนำ